สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูปาล์มหรือว่าคุณครูสมฤดีตราชูนะคะ กับรายวิชาทัศนศิลป์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 กันอีกแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาศึกษาเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องอาชีพทางทัศนศิลป์นะคะ แล้วก็ทักษะที่จำเป็นในการประกอบอาชีพที่เกี่ยวข้องกับงานทัศนศิลป์ค่ะนักเรียน จะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะเราก็ยังอยู่กับหน่วยการเรียนรู้ที่1นะคะที่เกี่ยวกับทักษะแล้วก็การสร้างงานทัศนศิลป์สู่อาชีพนะคะนักเรียนสำหรับ เรื่องนี้นะคะจะเป็นมาตรฐานตัวชี้วัดนะคะสอน 1.1 ม 3/10 นะคะระบุอาชีพนะคะที่เกี่ยวข้องกับงานทัศนศิลป์นะคะแล้วก็ทักษะที่จำเป็นในการประกอบอาชีพเกี่ยวกับทัศนศิลป์นั่นเองค่ะนักเรียน ค่ะสำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะนั่นก็คือให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะรูปแบบนะคะของศิลปินแล้วก็การประกอบอาชีพ ที่เกี่ยวกับด้านในการออกแบบนะคะแล้วก็ต่อมาก็คือให้นักเรียนได้สืบเสาะหาความรู้นะคะแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานที่เกี่ยวกับ ศิลปินแล้วก็การประกอบอาชีพในด้านศิลปะที่เกี่ยวกับการออกแบบนะคะแล้วก็3ก็คือเห็นประโยชน์แล้วก็ชื่นชมผลงานทัศนศิลป์นะคะของตนเองแล้วก็ผู้อื่นค่ะ ค่ะจริงๆแล้วนะคะนักเรียนสำหรับ สิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับงานทัศนศิลป์นะคะก็หรือว่าศิลปินนะคะที่เกี่ยวข้องกับงานทัศนศิลป์นะคะนักเรียน ก็คือจะต้องเรียนรู้นะคะมีความรู้เกี่ยวกับทัศนศิลป์ในเบื้องต้นเลยนะคะก็จะเป็นผลงานนะคะ ที่เกี่ยวกับงานศิลปะในด้านต่างๆนะคะที่มนุษย์เนี่ยสร้างสรรค์ขึ้นเพื่อมุ่งที่จะให้เห็นถึงความงดงามความสวยงามนะคะความพึงพอใจนะคะให้เห็นเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาแก่คนมองทั่วๆไปนะคะแล้วก็มากกว่านั้นก็คือนอกจากจะให้ความสวยงามแล้วนะคะนักเรียนก็คือสามารถนะคะนำไปใช้สอยนะคะเป็นประโยชน์ด้านการใช้สอยอุปโภคนะคะบริโภคนะคะรับรู้ได้นะคะผ่านประสาทสัมผัสทางสายตาหรือว่าจับต้องได้นะคะนักเรียน ค่ะ สำหรับ คนไทยเรานะคะสมัยโบราณมานะคะอาชีพหลักๆนะคะของเขาก็จะเป็นเกษตรกรรมนะคะทำนาทำไร่นะคะรวมถึงอาชีพค้าขายรับราชการหรือว่าแรงงานแบบกรรมกรนะคะส่วนอาชีพที่มีน้อยยังไม่ค่อยแพร่หลายนะคะก็จะเป็นงานอาชีพที่เกี่ยวกับ สาขาต่างๆของงานทัศนศิลป์นะคะ แล้วก็ทั้งนี้เนี่ยอาจจะเป็น อาชีพ ที่เกี่ยวข้องกับอาศัยเกี่ยวกับทักษะความชำนาญ ความรู้ ความช่ำชอง และก็รวมถึง ความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการของผู้สร้างสรรค์ผลงานด้วยนะคะ ก็อาจจะ เกิดเป็นอาชีพที่ยังไม่หลากหลายมากในปัจจุบันนะคะ ซึ่งอาชีพต่างๆที่เกี่ยวกับทัศนศิลป์นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย งานประเภทของจิตรกรรมนะคะ งานวาดเขียนอย่างนี้นะคะ งานประติมากรรม งานหล่อปั้นเชื่อมแกะสลักขึ้นรูปอย่างนี้นะคะ แล้วก็รวมถึงงานภาพพิมพ์ สถาปัตยกรรมนะคะ ประยุกต์ศิลป์ต่างๆ ก็ได้แก่พวกหัตถศิลป์ อุตสาหกรรมศิลป์นะคะ แล้วก็ออกแบบสื่อสารสื่อสิ่งพิมพ์ที่มีมากขึ้นในยุคปัจจุบันค่ะ แล้วนักเรียนรู้จักอาชีพอะไรบ้างคะ ที่เกี่ยวข้องกับงานทัศนศิลป์ของเรา ลองคิดตามสิคะ ค่ะ นักเรียนเคยได้ยินคำคำนี้ไหมคะ นักจิตรกร เอ๊ะ มันคืออะไรนะ ค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ นักเรียนสำหรับนักจิตรกรนะคะ ก็คือหรือว่าอาชีพจิตรกรนะคะ ก็จะเกี่ยวกับคนที่เกี่ยวกับการวาดภาพนะคะ ในงานจิตรกรรมนะคะ ซึ่งจะแบ่งออกเป็นงานวาดแล้วก็งานเขียนนะคะ ก็คืองานวาดจะเป็นพวก drawing นะคะ แล้วก็งานเขียนก็คืองานระบายสีหรือว่าเขียนสีนะคะ ที่จำเป็นที่จะต้องใช้เทคนิคสีต่างๆ หลากหลายกันไปนะคะ สีชอล์ก สีน้ำมัน สีไม้ สีน้ำ สีอะคริลิก สีโปสเตอร์ อะไรพวกนี้นะคะ เป็นต้นนะคะ อย่าง drawing ก็จะเช่น พวกที่สร้างสรรค์ผลงานด้วยการใช้ดินสอ เกรยอง แบบนี้นะคะ ที่เป็นลายเส้นขาวดำนั่นเองนะคะ แล้วก็ ถ่ายทอดผลงานออกมานะคะ ตามลักษณะ ตามจินตนาการของผู้วาดผู้เขียนนะคะ ในที่นี้ก็คือการระบายสีออกมานั่นเองนะคะ ซึ่งจะอาศัยทักษะจินตนาการนะคะ แล้วก็ทักษะการวาด นะคะ ทีนี้รูปแบบของงานเนี่ยก็อาจจะเกี่ยวกับงานจิตรกรรมทั่วไปนะคะ ภาพเหมือนคนสัตว์สิ่งของนะคะ ซึ่งอาจจะสร้างสรรค์ผลงานเนี่ยบนกระดาษ ผ้าใบ ไม้ กระจก แผ่นเฟรมนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะเป็นพวกปากกาพู่กันนะคะ แล้วก็สีต่างๆนั่นเองค่ะนักเรียน แล้วแต่ นักจิตรกรจะออกแบบสร้างสรรค์มาเลยค่ะ ค่ะ ก็ สำหรับนะคะ เขาเรียกว่า งานที่เห็นนะคะ ทั่วๆไปของนักจิตรกรนะคะ ก็ที่เราเห็นนะคะ คุณครูก็จะยกตัวอย่างให้นักเรียนเห็นก็จะเป็นเกี่ยวกับภาพประกอบโฆษณาต่างๆนะคะ การเขียน เขาเรียกไง เขียนภาพ จิตรกรรมฝาผนังที่นักเรียนเห็นได้ตามโบสถ์วิหารนะคะ แล้วก็การวาดภาพเหมือน เขียนภาพเหมือนนะคะ อาจจะเป็นคนสัตว์สิ่งของอะไรก็ได้ค่ะ แล้วก็ภาพวิวทิวทัศน์ต่างๆนะคะ ได้หมดเลยค่ะ แล้วก็รวมถึงสามารถไปประกอบนะคะ เป็นคุณครูสอนศิลปะก็ได้ด้วยค่ะ สำหรับนักจิตรกรนะคะ แล้วก็มาดูคุณสมบัตินะคะ สิ่งสำคัญคุณสมบัติของนักจิตรกรมีอะไรบ้าง มาดูเลยค่ะนักเรียนดูตามเลยนะคะ มีจินตนาการสร้างสรรค์อันนี้สำคัญมาก นักเรียนต้องมีหัว create นะคะ เป็นนักออกแบบนะคะ นักสร้างสรรค์ นักจินตนาการเป็นหลักเลยนะคะ แล้วก็รักการวาดภาพนะคะ รักอิสระ รักเสรี มีความคิดเป็นของตนเองนะคะ อันนี้สำคัญนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วนักเรียนจะชอบเนี่ย ชอบอะไรชอบก๊อปปี้งานของคนอื่นเข้ามา โดยที่ไม่ได้ออกแบบความคิดของตนเองนะคะ อันนี้ อยากให้นักเรียนนะคะ ออกแบบความคิดของตนเองเป็นหลัก ลองสร้างสรรค์ออกแบบโดยไม่ซ้ำใครนะคะ อันนี้จะดีมากๆสำหรับนักออกแบบหรือนักจิตรกรนะคะ แล้วก็มีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับ เรื่องสี การผสมสี เทคนิคการวาดรูปต่างๆนะคะ แล้วก็สามารถวาดภาพเป็นเอกลักษณ์ของตนเองได้ด้วย เขาเรียกเป็น signature หรือว่าลายเซ็นของตนเองนะคะ แล้วก็มีอารมณ์สุนทรีนะคะ จึงจะสามารถเป็นนักจิตรกรที่ดีและมีคุณภาพได้ค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูอีกอาชีพหนึ่งนะคะที่สำคัญแล้วก็เห็นกันเยอะแยะนะคะ มากมายในสังคมไทยนั่นก็คือนักประติมากรค่ะ นักเรียนอาจจะเคยได้ยินมาแล้วผ่านหูบ้างนะคะสำหรับนักประติมากรนะคะ ง่ายๆเลยค่ะนักเรียนจำไว้ว่าจะเป็นนักหรือว่าผู้สร้างสรรค์งานที่เกี่ยวกับการออกแบบงานประติมากรรมประเภทต่างๆนะคะ ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับงานที่มีการสร้างงานที่เป็น3มิตินะคะ มีความกว้าง มีความยาว แล้วก็มีน้ำหนัก มีปริมาตร มีส่วนสูงนะคะ ซึ่งงานประติมากรรมนะคะ ก็จะแบ่งได้ออกเป็นงานปั้น งานหล่อ งานแกะสลักนะคะ งานเชื่อมหรือว่างานประกอบขึ้นรูปนั่นเองนะคะ นักเรียน ค่ะ ทีนี้เรามาดูลักษณะประเภทของงานประติมากรรมกันบ้างนะคะ ว่านอกจากจะมี 4 วิธีในการสร้างสรรค์แล้วนะคะ มันจะมีลักษณะของงานแบ่งออกเป็น 3 ประเภทนะคะ นั่นก็คือประติมากรรมนูนต่ำนะคะ อันนี้นักเรียนจะสามารถ นึกได้เกี่ยวกับพวกเหรียญบาทนะคะ ที่มันนูนขึ้นมาจาก พื้นผิวนะคะ นิดๆหน่อยๆนะคะ พวกเหรียญต่างๆที่มันเป็นลวดลายตกแต่งภาชนะต่างๆที่สูงไม่มากนะคะ นูนๆขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ นักเรียนอาจจะเห็นตามสถาปัตยกรรมตามโบสถ์ตามวิหารทั่วๆไปนะคะ หรือว่าพระเครื่องบางชนิดที่ว่ามีลายนูนขึ้นมาให้เห็นเพียงเล็กน้อยเพียงด้านเดียวนั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อมาจะเป็นประติมากรรมนะคะ แบบนูนสูงนะคะ มันจะคล้ายๆกับประติมากรรมแบบนูนต่ำนะคะ แต่ว่าพื้นผิวหรือว่าความสูงของเขานะคะ จะสูงขึ้นมาอีกครึ่งเท่าตัวนะคะ นักเรียนก็สามารถเห็นเป็นร่องลึกเข้าไปนะคะ เห็นทั้งด้านหน้า เห็นทั้งด้านข้างนะคะเห็นเข้าไปนะคะ เกือบจะเต็มตัวนะคะ แบบนี้นะคะ ก็คือเห็นร่องลึกนะคะ ส่วนสูงที่มันนูนขึ้นมาชัดเจนมากกว่าแบบนูนต่ำนั่นเองนะคะ พูดง่ายๆก็คือเหมือนจริงกว่าแบบนูนต่ำนะคะ นักเรียนดูภาพประกอบดังที่ครูนำมาให้ศึกษาดูได้เลยค่ะ ค่ะและประเภทสุดท้ายนะคะนักเรียนสำหรับ งานประเภทประติมากรรมนะคะนั่นก็คือแบบลอยตัวค่ะนักเรียนแบบลอยตัวก็คือมันจะเป็น สิ่งที่เราจะมองเห็นได้ ทั่วทิศทางนะคะรอบๆตัวรอบๆด้านซ้ายขวาหน้าหลังได้หมดเลยนะคะ พวกนี้นะคะจะได้แก่พวก ประติมากรรมแบบรูปปั้นเคารพต่างๆนะคะอนุสาวรีย์พระพุทธรูปเทวรูปนะคะหรือจะเป็นรูปบุคคลสำคัญต่างๆนะคะ แล้วก็รวมถึง พวกภาชนะของใช้ หม้อไหอย่างนี้ต่างๆนะคะนักเรียนดูภาพประกอบได้เลยค่ะ ค่ะดังที่คุณครูยกตัวอย่างมาแล้วนะคะ2อาชีพนะคะก็จะเป็นนักจิตรกรหรือว่านักประติมากรนะคะนอกจากนี้เรายังมี อาชีพที่เกี่ยวข้องกับงานทัศนศิลป์อีกมากมายหลากหลายนะคะอาทิเช่นมัณฑนากรนะคะก็คือเป็นนักออกแบบตกแต่งภายในนะคะหรือจะเป็นนักออกแบบผลิตภัณฑ์นะคะออกแบบนิเทศศิลป์นฤมิตศิลป์นะคะประยุกต์ศิลป์ออกแบบพวกเครื่องปั้นดินเผาเซรามิกเครื่องใช้ต่างๆนะคะรวมถึงนักออกแบบผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมพาณิชยกรรมแล้วก็ออกแบบแฟชั่นเครื่องประดับเครื่องแต่งกายและอื่นๆอีกมากมายนะคะนักเรียนสามารถสืบค้นนะคะค้นคว้าได้จากอินเทอร์เน็ตเพิ่มเติมเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็พบกับคุณครูแล้วก็เนื้อหาเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับคลิปต่อไปนะคะเราจะมาเจอกันกับอาชีพต่างๆที่หลากหลายและกว้างขวางออกไปเกี่ยวกับ งานทัศนศิลป์นะคะซึ่งจะเกี่ยวข้องนะคะกับงานออกแบบเป็นหลักนะคะอย่างที่บอกในการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์นะคะ นอกจากเราจะต้องเรียนรู้พื้นฐานนะคะเกี่ยวกับการวาดนะคะเราจะต้องมีใจรักนะคะมีความคิดสร้างสรรค์มีสุนทรียะในการออกแบบผลงานโดยที่ไม่ไปลอกนะคะหรือว่าก๊อปปี้ผลงานของใครมาเป็นของตนเองนะคะ ขอให้นักเรียนมีความรักและตั้งใจแล้วก็ฝึกฝนนะคะจนชำนาญและนักเรียนจะเป็น นักจิตรกรนะคะหรือว่านักประติมากรหรืออาชีพต่างๆอะไรก็ได้ที่เกี่ยวข้องกับงานทัศนศิลป์ที่มีหลากหลายและรอให้นักเรียนศึกษาต่อไปในสังคมไทยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ